ทักทายสบายดียามแลงทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ Lux บ้านนาอีกคือเก่าทุกคน มื้อนี้มาถ่ายคลิปเลี้ยงงัวให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันอีกแล้ว มื้อนี้ตอนแรกไลฟ์สด แต่อินเทอร์เน็ตมันหลุดทุกคนเอ้ย อินเทอร์เน็ตบ่ดี หลุดบ่อยแล้วก็เลยไลฟ์สดบ่ได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศยามแลง บ่มีเมฆฝาและมีแต่แสงแดด มันจัดจ้าทุกคน สองสามมื้อที่ผ่านมามันสิมีเมฆมีฝาเป็นก้อนเงาสายฝนเนาะ แต่ก็ฝนบ่ตก ตกก็ตกยิบๆ เนาะ บ่แฮง บ่ได้น้ำดำไฮ่ดำนาจักเทื่อ คนที่ถ้าตกกล้าก็มีทุกคนเด้อ ทางนี้นะ ทางลาวเฮานี่ บ่ทันได้กล้าก็หลาย ผู้ที่หว่านกับโอเคเนาะ ข้าวก็ใหญ่ไปนำแหละ แต่ว่ามันก็แห้งก็เหี่ยวไปนำเนาะทุกคน หลังจากที่บ่มีฟ้าบ่มีฝน น้ำบ่ลงมาแช่ เบิ่งเอาแสงแดด โอ้ย จัดจ้าแฮง แสงตะเว็น โอ้ย ว่าให้ Lux บ้านนาเขียวสิได้จังได๋เนาะ เขียวปี๋เลยแหละ บ่มีคำว่าขาวเลย ออกฮ้อนหลังตีนหลังเท้า ขอโทษเด้อทุกคนที่ว่าบ่ม่วน ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าหลังตีนเนาะ แต่ภาษาไทยสิว่าข้อเท้า หรือว่า ฮ้อนแฮงอยู่เด้อทุกคน เปลี่ยนบ่อนเลี้ยง นุ้ยเบิ่งเด้องัวเด้อ มันเข้าป่าอยู่บ่ อย่าให้ซอดไปทางพุ้นได๋ ฮ้อนเบิ่ง งามบ่ แสงแดดก็ฮ้อน คนอยู่ในเมืองก็สิว่างามเนาะ แต่คนอยู่บ้านนอกมันฮ้อน มันอ้าวสิตายแหละ <laughs> งัวก็กินเลาะไปเลย บ่มีคำว่าหยุดกินซื่อๆ จักเทื่อ แสงแดด ฮ้อนแฮงแฮงทุกคน ก้อนดินแกงใส่หัวคนก็แตก เพราะมันแห้งมันแล้ง อีนุ้ย มึงอยู่ไสเลยนี่ เอี้ยนี่ มึงอยู่ทางไหน กูสิไปนำงัวนี่ แนมเด้อ งัวมุมมันเด้อ ฮ้อน ฮ้อน นำงัวก่อนทุกคน อย่ามันอวยไปหาเขา อวยหน้าไปเรื่อยๆ ได้งัวนี่ก็ได้ ฮ้อน เกือบเป็นมื้อมา มีแต่ป๋าแต่ลูกชายไว้อยู่เถียงนำป้าเพิ่น มีต้นลูกอยู่ มีลูกก็บ่ได้เบิ่งลูกเต็มที่ มีแต่ไปกับไป นี่สิเฮ็ดแนวใดเนาะ พยายามทำใจปล่อยไป ซ้ำลูกย่างได้ พอได้เอามานำ คันแม่ก็เอากินนมบ่ได้เนาะ เพิ่นว่าบ่เห็น เพราะว่าเพิ่นบ่เห็นหุง ถ้ากวยกวยให้ได้อยู่ ดำขาว ลำบากคักชีวิต เป็นกำลังใจให้กันเด้อทุกคนเด้อ ขอให้ผ่านพ้นไปวิกฤตนี้ มีเงินมีคำพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า โอ้ย งัวก็อยากขายอยู่ คันขายออกก็สิบ่ลำบากปานนี้ดอก ขายผัดงัวผัดจ่อย แล้วมันบ่เป็นราคาแน่ทุกมื้อนี่ ฮะ ฮะ โอ้ย ไปทางเดียวกันพุ้นแม่ ฮะ มาแตกแยกกันหลาย ไปทางเดียวกันแน่ให้ง่ายดีกว่า โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ทุกคน แสงแดดแฮง ออกฮ้อนหนาววืดๆ อยู่นี่ บ่ได้ใส่ถุงตีนก็เลยออกฮ้อน ขาแข้งก็ได้ ถึงสิใส่กางเกงขายาวก็จะแฮงฮ้อนอยู่คือเก่า เบิ่งติทุกคนนี่ แสงแดด 3 โมงกว่าๆ แล้ว ยังส่ำนี้ ข้าวก็แห้งเหี่ยวไปแล้ว คนขี้ไถเพิ่นไถนาหุดไว้ Lux บ้านนาหว่านเรียบร้อย หาแต่ฝนลงมาแช่น้ำแช่ข้าวไว้ บ่มีขาจับกล้องเนาะ มันก็สิสั่นแหน่ บ่มีกันสั่น ใส่มือจับเอา บ่ทันได้มีรายได้เนาะ ก็เลยบ่มีเงินที่สิมาลงทุนซื้อขาสั่นหรือว่าหยังกันสั่น แล้วก็หูฟังก็บ่ทันได้ซื้อเนาะ ตัดต่อก็ยังบ่ทันได้เป็น ถ้ามียอดวิวหรือว่ามีผู้ติดตามหลายๆ มีรายได้ซะก่อนจั่งสิลงทุนใส่เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็มาทักทายได้ คอมเมนต์ได้ ถามได้เด้อจ้า อยู่บ้านใดทางใดก็ฝากติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ Lux บ้านนา คนเลี้ยงวัวนะจ๊ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า